สวัสดีค่ะ น้องนาริตาจางโอ้โหตื่นแล้ว วันนี้มาทำอะไรคะ มาทำอะไรที่นี่คะ เอาเอา
เอนี่เด
เอียงก่อน
เอ
เอียงก่อนนะ
เอ
เอเอก
เอ
แออยู่นี่ไง ตอนนี้พักรถนะครับผมที่ปั๊มน้ำมัน
นี่นั่นนี่นั่นน่ะ
พักรถที่ปั๊มน้ำมัน ลงไปห้องน้ำไหมคะ ลงไปเดินเล่นไหม แม่ไปห้องน้ำอยู่ เอาลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นนั่งแล้ว
ครับ
เมื่อนี้น้องตาจะไปงานแสดงน้ำเวทีปราจีนบุรี จะไปเต้นเหมือนเมื่อคืนเหรอ
ทำไมอันเป็นทำไม
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยหัวยองยองอะนะ หัวยองยองอะ
นอนอีกไหมคะนาริตะ
นอนอีกไหมคะ นอนอีกไหมไม่นอนแล้วนอนอิ่มแล้ว นอนอิ่มแล้วค่ะ อย่ามัวนั่งเศร้าถ้าเรามีเงินโอ้เงินเงินเงินเท่านั้นเป็นต่อ เอ้าโตเกียวหายไปไหนละบัดนี้
กู
โตเกียวหายละบัดเหนียว โตเกียวเสียละบัดนี้ ศิลปินโตเกียวมิวสิกรับทับสิทธิ์อยู่ อ่า อะ ดอย ดอยกำลังหลับ ดอยอินทนนท์กำลังหลับ ดอยอินทนนท์กับดอยสุเทพกำลังหลับ
ไปเดินเล่นไหม ไปเดินเล่นไหมครับ
นาริตะ
ไปปะ
ตา
ไปเดินเล่นไหมคะ
หา
ไป เอาถือไปนะ ใช้เกือบนะ
เรียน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 
เรียนเรียนมาเรียนย้ายขบวนอะไรอย่างเงี้ยนะ
โม
ปานีโม่ไปซื้อให้เนี่ย
ไอ
ยายยังยายซื้อยัง
เดี๋ยว
ยายเข้ม เบิ้งมันผมมัน ผมมันยาวแต่ว่า ผมผู้ไหนผมว่า มุสมิยามาเยอะนะ ผมไม่เปียก อืม มียางไหมลูก มียาง ไม่เป็นไรกันดิ มันอยู่อยู่บ่ลูก อยู่อยู่บ่ บ่อยู่
อยากใจนะคะ
อันนี้มา เดี๋ยวเล่นไป ดูซิพี่คอปเตอร์กินอะไรน่ะ ไก่ป่ะนะ มีข้าวเอาข้าวไหม เอาข้าวเหนียวป่ะ ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวไม่นั่งเนี่ยอยู่ไก่อยู่ไก่ผมยืนมองกับลูก กินก็ต้องพาลูกกินก้อนลูกไป กินแล้วก่อน เอาเบื้องไก่ย่างหาดาวพี่น้องมันหาดาวปะเนี่ย ลูกอีสานเนี่ยข้าวเหนียว อันนี้ลูกยังเนี่ย ลูกพอบี
อยู่จริง
ลูกเปียก ย่างก็ไม่มีเนี่ย มาตกให้ดี อย่ามัวนั่งเศร้าถ้าเรามีเงินอันนี้จอดอัน ทักทองน้ำพี่น้องบ่แพ้ตัวไปเหี่ยว สงสัยออกทั้งสองอย่าง
แมน
ทั้งขี่ทั้งเหี่ยวทั้งขี่ทั้งเหี่ยว
แมนครับ
อาซิมหาหาอย่างยังเสียแดงแล้วรถไม่อยู่บอก ในกระเป๋ากุชชี่พี่หมอ
บ่บ่ลูกเล่นบ่มีตัว
น้องเพียงบ่มี น้องเพียงบ่มีอย่าง ตัวใครไม่เข้ามาผมบอกว่า ก็เช้านี้นี่คนนี้ว่าอะไรดอกหน่อยอวด
นี่ยัง
วันนี้ลูกสาวมาทำงานด้วยเมื่อคืนนี้ตัวสี่เดี๋ยวเบิ้งนักร้องได้ตาเต็มวะไม่ได้สด
เออเพลง
เขาบอกเขามีนี่คอนเสิร์ตโตเกียวนะเมื่อคืนนี้นะ วันนี้เขาจะเต้นเหมือนเดิมนะ
ก็คืองานแบบเบบี
งานบีบี บีบีกับไตสมก สมกเป่าหัวบีบีกับไต
โรตาเลียตัวน้องนาริตะสมุกหลาย
ยศบนรถไฟขบวนชับ ขบวน ช้ำ โอเค โอเค
แต่ผมไม่ได้ฟัง ตอนร้องเพลงคือผมไปที่มากเลย
ฮะ
อาจจะได้ร้องเพลงเดี่ยว
หมดแล้วมันนี่ดอกข้าวเยอะ
อาจจะได้รำคนเดียว คิดว่านะเดี๋ยวเราให้แพลวก่อนให้แพลวบ้าง อาจจะได้เห็นพี่เพชรขึ้นเลยอาจไม่ร้องเพลง เออยังเดียวเออยังเดียว
สมองมันดีมากกัน
ฮะ
เนี่ย
บอสใส่ชุดเพชรมุมแมลงครับ
ไปหาตอนนี้อยู่หน้าแล้วกัน
จะอยู่ใส่บ่อยเลยชั่วโมง
เวลามัน
จอจันจอจันอีก คำคำคำมันจอจันอีกลงมามันบ่ทันอีก
แมนครับ ถ้าลงกับหาทุ่มแล้วเนาะ
ถ้าแม่นตีสองอะใส่ได้อยู่
แมนครับ ขึ้นไปกันขึ้นไปแป๊บเดียวไหม นาริตากับคุณพ่อน่ารักมากๆเลย วันนี้น้องนาริตามาเป็น
เป็นแดนเซอร์
มาเป็นสาวหางเครื่อง
หางเครื่อง เป็นหมอลำ
คือไปแล้วเขาเมื่อกินเราแมนบ่นี่
เป็นหมอลำ หมอลำน้อย หมอลำน้อยปานิโม่ ไปเรียนไปไปวิ่งก็ได้กับคุยจังกันไป
<laughs> มา
ไปไหม
มาคุยจริงจังไหม
ไปล้างหน้าไหม เอาน้ำล้างหน้าไหม กล้องหน้าไม่เคยหรอ ที่กล้องหน้าบ่นอ
เห็นแล้วอบอุ่นมากเลยนะครับคุณพ่อกับคุณลูก
บรรยากาศที่ดีพี่น้องท้องหน้า เราล้างนี่นี่
นี่นี่มองอ้างอ่างหน้าอยู่นี่ครับบอส
เอามันหลอกตัวนี้
ข้างขานี่ครับมอง
อ่างอาบน้ำ
อ้างลางหน้าอ้างลางหน้า บรรยากาศดีมากเลยนะครับคุณล่ะ
โอ้นี่ไง
ท้องทุ่ง นานะครับ
ยังไง
นี่ทงหน้าพร้อมพี่น้องเขาคือสิหัวตะเกียวแล้วครับ นะเขาเอิ้นว่าหยังเขาบอสเขาหน้าปังบ่ครับ
เอาหน้าปัง
เขาหน้าปังฮะ
หน้าปังให้งานให้ได้ทุกหน้าป่ะ
แมนครับแต่ว่าหน้าปีนี่คือต้องตามฤดูกาล
บ้านเท้าหน้าเปลี่ยนบ่
แมนครับ
บ้านเท้าคือไม่หน้าปังป่ะ
มันน้ำบ่มีน้ำมั้งครับ
บ่เสีย พื้นน้ำเลย
มันต้องได้ใส่น้ำใส่เขาน้ำเด้
ที่บ้านเนี่ยเขาเขาเขาบืนน้ำมันบ่ได้เลย
แมนครับ แต่ละภาคฝนมันก็จังได๋ล่ะน้ำมันก็บ่คือกันเนาะ
บ้านเนี่ยมันเป็นแม่น้ำมันไหลมาเพื่อนมา
แม่นครับ
มันมีหมองสูบเลย
ว่าแล้วในตาคือผู้ใดมาเบิ่งมื้อนี้เบิ่งคักๆแล้วคือพ่ออีหลี
หมู่บ้านคือไปเจียว
ว่าคือป้าเจียวแต่มื้อนี้บ่แม่นมาเห็นคลิปแล้วสังเกตแบบตาเหมือนกันเลย เหมือนสาวเวียดนาม
สาวเวียดนาม
แม่นครับสังเกตเบิ่งดีๆแล้ว
สาวเวียดนาม
แม่น
ไอ้ตัวจีนไอ้ตัวจีนไอ้ตัวจีน
ดูแล้วนาริตะเหมือนพ่อบิ๊ก มาสังเกตมื้อนี้เบิ่งเห็นตาเห็นหยังแล้วคือกันแฮงพี่น้องเป็นสาวเหมือนสาวเวียดนามเลยน่ารักมาก
สาวเวียดนามหน่อย แม่มาอย่างแม่
ว้าว
เอ้าแม่คือไปโดนแท้แม่นะ
แม่ยังไม่มา
แม่คือไปโดนแท้แม่เจ้านะ
<laughs> ล้างล้างหน้าแล้วสดชื่นไหมครับ สดชื่นไหม <laughs>
เสียงดังต่ำน้ำลมเหยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินอะไร อย่างนั้น อุ้ย ปลาเห็ดต้นน่ะปลามีเห็ดต้นน่ะ ปลาสตรอเบอรี่ต้นน่ะ แม่นบ่ แม่นปลาไม่สตรอเบอรี่บ่
ใช่
มีอะไร มีอย่างคะ
สวนสตรอเบอรี่
สวนสตรอเบอรี่อยู่ไหนล่ะ
เอาก็นาริตะไปเที่ยวไง
มา ทำไมไม่ซื้อฝากพ่อด้วย
ผมไปเที่ยวในไดโนเสาร์ด้วย
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่ๆว่า
หนูไปนั่งหนูไปนั่งรถไฟน้อยปะ ไปนั่งรถไฟปุ้นปุ้นปุ้นน้อยปะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
มันมีรถไฟมันมีรถไฟเล็กๆทำไม หลวงนั่งอยู่เขาก็ อะไรอะไร เล่นเรา
หรอ
รักอะไรเลยนะเขาก็ เขาก็เข้าลงไป
หนูไม่กลัวหรอ ใครเป็นคนจ่ายค่ารถไฟให้หนู
ป่า
ป้า วันนี้หนูมากับพ่อหนูคิดถึงป้าไหม เอาคิดถึงป้าคือไปอยู่น้ำป้า
ทำงานก่อน
เอาทำงานก่อน หาเงินบ่
<laughs> บอกผิด
อ๋อคิดถึงป้าอยู่แต่ว่าทำงานก่อน หาเงินไปซื้ออะไร
ซื้อของเล่น
เออ
ซื้อให้ใคร นายตัดซื้อให้ใคร
ซื้อให้ใครคะ ซื้อหนูเหรอ
นายตัดมีผู้บ่าวหรือยังคะ
มีผู้บ่าวยัง
<laughs>
นั่นไงผู้บ่าวมาแล้วนั่น ซีแกมมาแล้วนั่น ผู้บ่าวผู้บ่าวมาแล้วผู้บ่าวนั่นผู้บ่าวซีแกมนั่น เอาร้องเพลงแม่กลองให้น้องฟังหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
เอาบาดนี้พี่อยากพูดเที่ยวแบบลองไทยพี่อยากพูดเที่ยวแบบลองไทยลองสอบอีสานไทยคนตั้งใจไม่ถึงแล้วมันจะมาลางนะคะต่างลางเลียงลางพาเรราพูดไทยแล้วกับเพิ่นยังมองอีน้อง
เขินเขินเขิน เรื่อง เอาขึ้นมีกล่องพร้อม คือมีกล่องพร้อมลูก เรื่องคู่ชิ้นจังอะไรแบบพันพันเรื่องพี่ซีแกมเด้ ผมว่าเนี่ยไปไปทำซีแกมเด้
แล้วก็ลืม
โปรโมท
มาเดี๋ยวบ้องขนาอยากอายพี่ซี่เกม
รอแม่เหรอ
ยังไงพี่ซีแกมโอเคนะครับ
ไม่ต้องอายหรอกค่ะ ไม่ต้องอายหรอกค่ะ พี่จีแกมจะพาเต้น จุ๊บก่อน หอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ยัง
มัดผมให้แล้วล้างหน้าให้แล้ว
จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน
แต่เพื่อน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 เปลี่ยน ขากับเน่าเปลี่ยนดีขึ้นเลยนะ คุณน่ะ คือนั่น
ใส่กันไปได้ดี
ตะกี้มันเป็นซีเมนคางสีเนาะ
คนหลายคือแม่เลย
แมนอีหลีล่ะ ฉันน่ะว่ามีขนเด้อ ขาฉันน่ะ ขาเนียนนี่
มองมี่กับมี่อยู่
มีกับมีอยู่แต่ว่าบ่มีก็คือบ่มี แขนมันนี่บ่มี โอเคครับเดินทางก่อนนะ
บูดรถไฟ ดังไกลเทียบสถานี ลาเร็วพี่
บ๊ายบาย